อุปกรณ์ชุดตรวจ กระบวนการทดสอบ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของบรรจุภัณฑ์ ส่วนประกอบ และวันหมดอายุ อ่านคู่มือผู้ใช้ก่อนเริ่มการทดสอบ เปิดซองชุดตรวจ นำอุปกรณ์ตรวจเชื้อออกจากซองฟอยล์ นำสารละลายสำหรับสกัดตัวอย่างและหลอดทดสอบแบบใช้แล้วทิ้งออก เทสารละลายสำหรับการสกัดตัวอย่างลงในหลอดทดสอบแบบใช้แล้วทิ้ง นำหลอดทดสอบใส่ลงในช่องบนกล่องอุปกรณ์ตามเครื่องหมาย เปิดซองก้านสวอป หมุนสลับรอบผนังด้านในของโพรงจมูกอย่างน้อย 4 ครั้ง ทำซ้ำขั้นตอนเดิมด้วยก้านสวอปเดียวกันในรูจมูกอีกข้างหนึ่ง นำก้านสวอปที่ผ่านการเก็บตัวอย่างลงไปในหลอดทดสอบแบบใช้แล้วทิ้ง หมุนก้านสวอป 10 ครั้งในสารละลาย บีบปลายก้านสวอปบริเวณสำลีตามแนวผนังด้านในของหลอดทดสอบแบบใช้แล้วทิ้ง 3 ครั้ง หมุนหลอดทดสอบแบบใช้แล้วทิ้งให้แน่น ค่อยๆบีบหลอดทดสอบและเติมสารละลาย 2-3 หยดลงบนอุปกรณ์ตรวจเชื้อ เริ่มจับเวลา 10-15 นาที อ่านผลลัพธ์ด้วยสายตาภายใน 10-15 นาที ห้ามอ่านผลลัพธ์หลังจาก 20 นาที ผลการทดสอบที่เป็นบวก positive แถบสีจะปรากฏทั้งเส้นควบคุม C และ T ตรวจพบแอนติเจนของเชื้อโควิด-19 ผลการทดสอบที่เป็นลบ แถบสีจะปรากฏบนเส้นควบคุม C เท่านั้น ตรวจไม่พบแอนติเจนของเชื้อโควิด-19 ไม่สามารถแปลผลได้ ไม่ปรากฏเส้นใดๆเลย หรือปรากฏเส้นทดสอบ T เท่านั้น ให้ทดสอบซ้ำด้วยแถบทดสอบใหม่ ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจ ใส่อุปกรณ์ทดสอบที่ใช้แล้วทั้งหมดลงในถุงเก็บตัวอย่างอันตรายทางชีวภาพที่จัดไว้ให้ ให้ทิ้งอุปกรณ์ทั้งหมดตามที่กฎหมายกำหนด ล้างมือให้สะอาดหลังจากกำจัดอุปกรณ์